ด่วนเกาหลีบ้าไปแล้วบอกมาเลเซียช่วยทีมชาติไทย พร้อมยกศุภณัฏฐ์ของจริงด้านเดอะตุ๊กฟันธงอากาศร้อนส่งผล ขณะที่อิชิอิเตรียมโชว์แท็กติก พาช้างศึกสู้ให้ดีที่สุดที่ราชมัง เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรา จะลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ 4 ด้วยการเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ รับการมาเยือนของทีมชาติเกาหลีใต้เกมนี้แข่งขันวันที่ 26 มีนาคม เวลา 1 ทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับ บรรยากาศก่อนเกมบอกเลยตอนนี้คึกคัก กระแสแฟนบอลดีมากๆ การจัดการต่างๆ มาดามแป้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล ก็เตรียมงานไว้ดีเรียกได้ว่าในเกมที่เจอเกาหลีเนี่ยบอกเลยมันแน่นอนนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็มีการแถลงข่าวก่อนเกมของทีมชาติไทยที่จะเจอกับเกาหลีใต้ อิชิอิควงศุภณัฏฐ์เหมือนตาไปแถลงข่าวเองเลยนะครับ อิชิอิบอกเลยเกมนี้ขอโฟกัสในสนาม อยากจะพาทัพช้างศึก สู้เกาหลีใต้ให้ได้สนุกกว่าเดิม พร้อมกับตั้งเป้า เก็บคะแนนจากเกมนี้ให้ได้ ส่วนศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้นักเตะทุกคนจะวิ่งสู้เกินร้อย และจะวิ่งมากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงจะเล่นเกมรับให้ดีกว่าเดิม และเกมรุกจะต้องทำให้ดีกว่าเดิมด้วยพูดง่ายๆว่าแปลจากบทสัมภาษณ์ของทั้งสองคนเนี่ยทีมชาติไทยจะสู้เกาหลีได้สนุกกว่าที่โซลเวิลด์คัพเพราะเราเล่นที่บ้านที่ราชมัง ส่วนสภาพความพร้อมทุกคนตอนนี้พร้อม 100%นะครับ พี่อุ้มธีราทรก็พร้อม และการฝึกซ้อมแบบ Official Training ที่สนามราชมังที่หญ้าเนียนกริบ นักเตะทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมกันสุดๆนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทย พร้อมจะเจอกับเกาหลีใต้แล้วฮึกเหิมสุดๆนะครับ นักเตะทุกคนบอกเลยว่า ขอมีแต้มแล้วก็หวังที่จะเซอร์ไพรส์สู้เกาหลีให้มันที่สุดนะครับ นี่เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะขณะที่ทางฝั่งเกาหลีใต้ก็มีการฝึกซ้อมแบบ Official Training เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโค้ชเข้ามาสัมภาษณ์เหมือนกัน ก็ยืนยันว่าจะสู้อย่างเต็มที่ การฝึกซ้อมซอนฮึงมินก็มาอีคังอินก็มารายงานตรงกันนะครับ ว่าในเกมที่เจอกับทีมชาติไทยที่ราชมัง อีคังอินจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ประสานงานกับซอนฮึงมิน ซึ่งทีมชาติไทยต้องปิดแล้วก็ระวังให้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วเกาหลีก็รู้สึกว่าเขาเริ่มจะปรับตัวกับสภาพอากาศได้แล้ว อันนี้โค้ชเกาหลีใต้เป็นคนบอกเองนะครับ ก็ถือว่าพร้อมด้วยกันทั้งคู่มันแน่นอน แต่เรื่องนอกสนามมีประเด็นที่น่าสนใจ ต้องบอกว่าสื่อเกาหลีใต้ตอนนี้ ค่อนข้างเขียนอะไรไปเวอร์วังอลังการแล้วครับคุณผู้ชม ล่าสุดไอ้ควันหลงหลังจากที่เกาหลีใต้เสมอไทยที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมเนี่ยดูเหมือนมันสร้างความเจ็บปวดให้สื่อเกาหลีใต้อย่างมาก เขาเขียนถึงเกมนี้ไม่เลิกนะครับ เขามองว่า ไอเกมที่เสมอที่โซลเวิลด์คัพเนี่ยเกาหลีใต้เนี่ยเขาค่อนข้างแปลกใจว่าทำไมมาไทยเนี่ยมาสู้กับเกาหลีใต้ได้ดีพร้อมกับเขียนตั้งคำถามนะครับว่าเฮ้ยมาเลเซียเนี่ยที่มีโค้ชอย่างคิมพังกรเนี่ย เป็นคนบอกวิธีสู้ ให้กับทีมชาติไทยหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้เหลือเชื่อว่าสื่อเกาหลีใต้จะเขียนนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ตลกมากเพราะสุดท้ายและที่ทีมชาติไทยเราโชว์ผลงานได้ดีบุกไปเสมอเกาหลีใต้ถึงโซลเวิลด์คัพได้มันเกิดจากการที่ทีมชาติไทยของเราทำงานหนัก scout คู่ต่อสู้ดีนักเตะสู้ทุกคนอีชิก็ทำงานหนักครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยผมก็งงกับสื่อเกาหลีใต้สื่อนี้เหมือนกันนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีเกาหลีใต้นะเป็นตำนานอียองเปียวนี่ก็เล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบ็กซ้ายระดับตำนานของเกาหลีใต้ออกมาชื่นชมน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาว่านี่คือนักเตะที่เป็นตัวอันตรายที่สุดของทีมชาติไทยเพราะมีไหวพริบในการเล่นบอลที่ดีมากรวมไปถึงเล่นในยุโรปเขาบอกว่าถ้าเกาหลีจะต้องปิดใครเนี่ยเขาแนะนำว่าต้องปิดศุภณัฏฐ์เหมือนตาเพราะศุภณัฏฐ์จะสร้างความอันตรายให้กับเกาหลีใต้แน่นอนเขาจะเป็นตัวทีเด็ดของทีมชาติไทยนี่ระดับอียองเปียวออกมาชมนะครับตำนานของเกาหลีซึ่งศุภณัฏฐ์ก็ขอบคุณที่ชมแต่เขาบอกว่าที่เขาโชว์ฟอร์มได้ดีได้ก็เพราะเพื่อนร่วมทีม support นี่อันนี้เป็นคำพูดของน้องแบงค์เรียกได้ว่าน้องแบงค์โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพรุ่งนี้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกขวาด้วยนะครับเพราะวันนี้เขามาสัมภาษณ์ด้วยแล้วก็อิชิผมคิดว่าให้โอกาสแบงค์เป็นตัวจริงแน่นอนแหละเพราะฟอร์มดีในเกมที่ผ่านมาแถมยิงประตูได้ด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ทีมชาติไทยฮึกเหิมและพร้อมที่จะสู้เกาหลีอย่างมากบรรยากาศมาแล้วใจมาแล้วพร้อมสู้เต็มที่นะครับไม่ว่าเกาหลีจะแข็งแกร่งแค่ไหนเล่นในบ้านที่ราชมังทัพช้างศึกพร้อมสวมวิญญาณนักสู้สู้สุดใจนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์จากเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับตำนานศูนย์หน้าทีมชาติไทยแล้วก็เป็นคนที่ไปประสบความสำเร็จในเคลีกเกาหลีใต้เกมแรกที่ไทยเสมอกับเกาหลีเดอะตุ๊กวิเคราะห์ได้แม่นมากนะครับว่า เจาะทางคิมมินแจเพราะคิมมินแจไม่ค่อยมั่นใจแล้วบอลไทยต้องเล่นแบบไหนเดอะตุ๊กวิเคราะห์ดีล่าสุดเดอะตุ๊กออกมาวิเคราะห์ก็บอกว่าเกมเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากสำหรับทีมชาติไทยเพราะเกาหลีจะมาโหมแน่นอนเกาหลีไม่มีอะไรจะเสียเขาจะต้องชนะเพื่อสร้างความมั่นใจเรียกชื่อเสียงกลับมาแต่เดอะตุ๊กก็มองว่าทีมชาติไทยจะสู้ได้เพราะเล่นในบ้านที่ราชมังและนักเตะกำลังอยู่ในช่วงที่โมเมนตัมดีและเขาบอกว่าอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ทีมชาติไทยได้เปรียบเกาหลีอย่างมากคือเรื่องของสภาพอากาศ ถึงแม้ว่าจะเตะดึก แต่สภาพอากาศช่วงที่ผ่านมาที่ไทยมันร้อนมากมันร้อนสะสมจะส่งผลต่อเกาหลีและเดอะตุ๊กก็ยืนยันว่าการที่เกาหลีมาเก็บตัวที่ไทยก่อน3วันเนี่ยไม่เพียงพอ ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศร้อนได้ ก็มองว่านี่จะส่งผลคือมันอาจจะไม่ได้ส่งผลเยอะอะไรขนาดนั้น แต่แค่ว่าเกาหลีอาจจะแบบเร่งได้ไม่เต็มร้อยเหมือนเล่นที่โซลเวิลด์คัพประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเดอะตุ๊กก็มั่นใจว่าทีมชาติไทยเราจะสู้ได้ดีและมีแต้มในบ้านนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสเกมนี้คึกคักจริง ๆ แล้วผมก็ตื่นเต้นอย่างมากนะครับ ตามข่าวในวันนี้เนี่ยโอ้โหมันแบบใจมามาก เพราะฉะนั้นใครมีบัตรเข้าชมเกมนี้นะครับ ไปเชียร์ให้กระหึ่มราชมังคลากีฬาสถาน ไปให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันเยอะๆ ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นเกมสำคัญที่จะ เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลไทยอีกหนึ่งเกม ถ้าเกิดเราเก็บแต้มจากเกาหลีใต้ หรือเซอร์ไพรส์ชนะได้นี่มันจะโคตรประวัติศาสตร์อ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ให้กำลังใจเยอะๆ แต่ห้ามประมาทเป็นอันเด็ดขาดเพราะเกาหลีใต้เขาก็ยังเป็นทีมระดับโลกที่เราจะประมาทไม่ได้ เพราะเขามีทั้งซอนฮึงมินเดี๋ยวอีคังอินมาอีกเนี่ยอันตรายหมดแต่ผมเชื่อมั่นในนักเตะไทย เชื่อมั่นในตัวของอิชิอิเพราะทุกคนที่ผ่านมาเท่าที่ผมสัมผัสได้เนี่ยเขาทำการบ้านหนักทำงานหนักทุกอย่าง การฝึกซ้อมทุกอย่างเข้มข้น นักเตะทุกคนวิ่งสู้ฟัดมากๆครับคุณผู้ชม และมีเสียงเชียร์จากแฟนบอลอีกเนี่ยทำให้ทีมชาติไทยจะสู้กับเกาหลีใต้ได้สนุกกว่านะที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมแน่นอน ส่วนผลแพ้ชนะหรือเสมอจะเป็นยังไงติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับรวมไปถึงเจอผมได้นะ ผมจะไปที่ราชมังก่อนเกมด้วยก็เข้ามาทักทายกันได้ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกสุดมันแน่นอนนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยนะครับและที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยมุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกัน รวมไปถึงผมเปิดพื้นที่ให้คุณผู้ชมคอมเมนต์แบบเต็มที่ให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันเข้ามาเยอะๆ เพราะกำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทัพช้างศึกสู้กับเกาหลีใต้ได้สนุกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ฝากช่วยกันกดติดตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ